สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeekerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะเป็น map ไททันนะครับผมเป็น map ที่ผมได้ไปรับเป็นแอดมินนั่นเองนะครับผมนะก็อ่าวันนี้นะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับจริงๆมันมีการอัปเดตเยอะกว่านี้นะแต่ว่าสิ่งที่มันทำงานได้หรือว่าสิ่งที่มันแบบอ่ามันไม่พลาดมีแค่แบบ ไม่กี่อย่างนะโอเคเดี๋ยวอ่าเป็นไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนะซึ่งมันดีแน่นอนนะครับผมนะผมถึงมาทำคลิปได้นะก็โอเคอันดับแรกเลยนะครับผมนะผมขอเคลียร์ประเด็นก่อนนะครับผมว่าในโทรศัพท์ยังไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้นะเพราะว่าไททันมันยังมาไม่ครบนั่นเองนะคือเขาน่าจะรอแบบไททันให้มันครบก่อนอ่ะเออเข้าใจว่าคือมันไม่มันจะได้แบบไม่มีปัญหานะครับผมนะเขาจะได้ทำแบบในโทรศัพท์แล้วก็ทีเดียวเลยนะครับผมนะถ้าแบบเขาทำในโทรศัพท์ด้วยนะครับผมนะทำไททันในคอมด้วยไททันในคอมแม่งยังไม่สมบูรณ์เลยยังทำไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมบางยังมีบงมี bug อยู่ถ้าทำในโทรศัพท์ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ต้องแก้ของในโทรศัพท์อีกนะครับผมแก้ในคอมอีกนะอะไรอย่างนี้คือมันจะวุ่นวายไปนะอย่าลืมนะว่าแบบนี้แค่ทดลองเล่นนะฮะหรือว่า beta เท่านั้นนะฮะยังไม่ได้เปิดจริงนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเกริ่นมายาวแล้วนะครับผมในการอัปเดตครั้งแรกนะครับผมนะอันแรกเลยก็น่าจะรู้ดีนะ character อันนี้คือผมก็รีวิวไปละเนาะนะครับผมนะมีแบบเอ่อเบอร์ทูธอะไรมาใหม่ด้วยนะจริงๆมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะนี่นี่นี่ นี่ฮะ เอาเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยทำไมย้ายไปอยู่ตรงนี้เลยวะ โอ้โอเคโอเคนะก็ก็ดีถือว่าเป็นการย้ายจุด warp นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะฮะนั่นก็คือ new model นั่นเองนะครับผมใน new model ของเอ่อไททันมหึมาเอ้ยไม่ใช่มหึมาดิไททันเอเลนนะครับผมนะฮะ นี่เลย เห็นปะโอ้ new model นะครับผมนะเห็นว่าปากมันค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมนะครับผมนะถ้าแบบไม่นับเวอร์ชันเก่าแล้วเวอร์ชันเก่าได้แบบว่า <laughs> มันดูอ้วนๆไงไม่รู้หน้าตาเอเลนนะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็เป็น new เฮ้ยต่อยได้แล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขี้ขวา โอ้ต่อยต่อยฮะต่อย เอาขี้ขวานะครับผมนะไม่ใช่ขี้ซ้าย เอามัน cooldown หรือว่าอะไรวะบางครั้งก็ต่อยได้บางครั้งก็ต่อยไม่ได้เนี่ยเนี่ยต่อยละ โอเคนะครับผมนะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาอีกนะครับผมนะนั่นก็คือเอเลนร่างไฟนะครับผมนะฮะซึ่งจริงๆมันมีแบบหลายตัวแต่ว่ามัน มัน bug นานอื่นโอเคฮะเรามาดูกันนะครับผม โอ้ โอ้ดู โอ้โหเขาเรียกว่าร่างไฟได้เปล่าวะหรือว่าร่างถ่านดีวะ <laughs> มันดำมากคือมันไม่มีแบบ แบบไฟลุกหรือว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ไฟหรือมันไม่มีควันเลยฮะโอ้โหแต่อย่างว่าแบบมันยังไม่เสร็จนะครับผมนะฮะเออโมเดลอะไรมันยังไม่เสร็จเราต้องรอเขาอัปเดตอีกหน่อยถ้ามันมีแบบสะเก็ดไฟนิดๆหน่อยๆแล้วก็ควันนะผมว่าโอ้โหสวยเชื่อผมนะครับผมนะแต่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีเสียงคำรามเลยนะ เฮ้ย ทำไมผมปิดเสียง อันนี้ไม่ได้อ่ะ ผมกด mute music นะมันยังมีเสียงได้เสียงแปลงร่างปะ เออดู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 ไอ้เหี้ยไม่ได้จริงไม่ได้จริงไม่ได้จริง โอเคโอเคไม่เอาก็ได้วะ โอเคนะครับผมนะผมรู้สึกว่ามันจะมีเสียงการคำรามด้วยนะนี่ <laughs> ถ้าถ้าเอเลนก็ยังเหมือนเดิมฮะ ถ้าวิ่ง โอเคซึ่งมันยังมีอีกนะครับผมนะอันนี้ก็ผมให้ให้มาดูเอเลนร่างไฟเฉยๆนะฮะแต่ว่ามันยังไม่มีไฟครับผมนะร่างถ่านก่อนก็แล้วกัน <laughs> โอเคโอ้จะถามว่าแบบตามันดูเขียวขึ้นชัดขึ้นนะครับผมนะคือแบบเท่ก็เท่นะถ้ามันมีสะเก็ดไฟแล้วก็มีแบบควันนิดหน่อยผมว่า perfect นะจริงๆโอเคนะครับผมนะเรามาดูการอันนี้ดีกว่า การอัปเดตของร่างเอเลนต่อนะครับผมยังมีอีกนะครับผมนะฮะโอเค ซึ่งวิธีการแปลงร่างเป็นเอ่อไททันแบบ ไม่ไม่สมบูรณ์ของเอเลนนะครับผมนะอันดับแรกนะก็แปลงร่างมาเป็นเอเลนก่อนนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นให้กด F นะครับผมนะโอเค ซึ่งดูฮะดูดูดูเอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้เห็นไม่ชัด โอ้โหนี่นี่นี่ดูฮะโอ้โหมันจะเป็นการแบบออกจากหลังนี้แบบเท่มากแอนิเมชันเป็นไง โอ้โหนี่ฮะก็เป็นการแบบว่าออกจากหลังคอไททันคือแบบว่ามีแอนิเมชันได้มากขึ้นนะครับผมน่าเทียบกับเมื่อก่อนนะเออไอ้เหี้ยผมชอบผมชอบมากคือมันค่อนข้างที่จะ แปลกกว่า map อื่นนะผมว่าเนี่ย ว่าไปอยู่ๆผมจะตายวะ <laughs> โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับผมนะให้เรากดแปลงร่างอีกทีนะฮะ มันเหมือนกับว่าพลังมันยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้นี่ครับผมโอ้ เป็นไง ไอ้เหี้ย คือแบบ สุดละจริงๆ โอ้โห นี่ฮะ ไอ้ตรงนี้แม่งพระอาทิตย์มันจ้าเกินไว้ให้กล่าวพยายามปกคลิป โอเคถ้าเราจะออกก็เหมือนเดิมนะครับผมนะกด F อีกทีนะครับผมนะฮะ นี่นี่นี่ก็จะงอกออกมาเออโอ้ยผมชอบตอนที่แบบแบบดึงออกมาเออไอ้เหี้ยเท่มาก โอเคโอเค ต้องทำมุมนี้ แล้วลองแปลงร่างอีกที เนี่ยครับผมนะวิธีการแปลงร่างเลยผมทวนอีกทีนะครับผมนะก็อันดับแรกเลยคือแปลงร่างเป็นเอเลนมาก่อนนะครับผมนะเป็นร่างตาหน้าตาแบบนี้นะอย่าแปลงร่างเป็นเอ่อร่างไฟนะครับผมนะฮะโอเคแล้วหลังจากนั้นนะให้เรากด F นะครับผมนะโอเคมันจะทำการแบบออกจากหลังคอนะฮะ เนี่ยผม เนี่ยเนี่ยผมชอบท่าตอนมันดึงว่าดึงเนี่ยเห็นปะเฮ้ยโหมีมีตาด้วยเฮ้ยรอยรอยแปลงร่างดูดิ โอ้โหเท่เท่เท่ โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมนะอุ้ยไอ้เหี้ยติด เฮ้ย เฮ้ยติดไอ้สัตว์เอ้ย เอ้า โอเค โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็กดแปลงร่างอีกทีมันเหมือนกับว่าพลังมันยังไม่พร้อมเลยประมาณนี้ฮะเราแปลงร่างแบบทีๆไม่ได้ฮะโอ้ เป็นไงแล้วโอ้โหโคตรเท่ โอ้โห กระดูกแตกเลย <laughs> ไม่สมบูรณ์ โอเคนะครับผมนะฮะ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว โอเคก็การอัปเดตนะน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองไล่เขาเรียกนะไล่ดูไททันตัวอื่นนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเฮ้ย เอ้ยทีโมเดล โอเคโอเคออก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  โอเคเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูไททันตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะว่า มันมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกหรือเปล่าแต่เออเขาบอกว่ามันมีแค่นี้แต่ก็ลองลองดูกันแล้วกันเราจะได้ไม่ต้องลืมไททันตัวอื่นด้วยนะทุกคน อ้าว ไม่ได้วะ อ้าว เอาหนักเลยไอ้แปลงร่างตัวอื่นไม่ได้เหรอ เอาแปลงร่างเป็นได้แค่เอลินเหรอวะไอสัตว์ไอ้งงเดี๋ยว ไอ้แปลงร่างเป็นตัวอื่นไม่ได้ หรือผมบั๊กวะ เฮ้ยไม่ได้จริงนะเนี่ยจริงจังเลยเนี่ย เฮ้ย เอาเรียบร้อย เอาทูเพย์ผมดูดิว่า มันก็ ยังมีมันก็แปลงร่างก็เหมือนตัวอื่นๆนี่หว่าแต่ทำไมผมกดแปลงร่างไม่ได้วะ อ๋อเนี่ย เรียบร้อย ผมของผมน่าจะบั๊กนะเออ ไอเนี่ยไม่ได้จริงไม่ได้จริงจริงจังเลยนี่ โอ้ได้แค่เอเลนนะครับผมได้ไหนว่ากดเอเลนปุ๊บก็ได้เลย โห เอ้ยเดี๋ยวผมลอง ร้อยยี่สิบเมตรผมยังแปลงร่างได้อยู่ปะ ร้อยยี่สิบเมตรก็แปลงร่างไม่ได้ไอ้ของผมมันบั๊กหรือว่าไอ้ไอ้นั่นมันเอาของผมออกวะไอ้สัตว์เลย โอเคโอเค ช่างมันกันละกันนะครับผมนะโอเคเรามาดูร่างไฟกันอีกรอบกันละกันนะเมื่อกี้แปลงร่างได้แค่รอบเดียวเอง โอเคครับผม ตอนแรกกด R มันเป็นคำรามไม่ใช่เหรอตัวอื่นๆฮะผมลองกด skill อื่นดูดิ กด skill อื่นก็ไม่มีนะเอาเหี้ยเผลอกดตัว F โอ้โหลังออกจากร่างอย่างเท่แล้วก็ลงไปนอน แล้วก็แปลงร่างอีกทีมันจะกลายเป็นครึ่งตัวฮะง่ายๆครับผมโอเคออกก่อน มัน skill แช่แข็งไม่มีแล้วเหรอวะแช่แข็งมือ หรือแช่แข็งทั้งตัวตอนตอนแรกผมจำได้ว่ามันมีอยู่นะเออ เดี๋ยวกด E ปะ ไม่นี่ กด Q ปะ ไม่นี่ อ้าว skill แช่แข็งไม่มีแล้วฮะ <laughs> โอเคโอเค แล้วแบบเนี่ยผมคำรามเสร็จแล้วก็จะแปลงร่างเป็น ร่างไฟฮะโอ้โห เนี่ยโอ้โหถ้ามันมีเอฟเฟกต์สักนิดสักหน่อยมันเท่เลยเนี่ย โอเคนะฮะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มีอ่าเขาเรียกว่านะการอัปเดตของไททันเอเลนตัวเดียวเลยนะครับผมนะฮะก็ถือว่า ผมว่าคุ้มนะจริงๆคือมันมันดูแบบเท่มากนะแอนิเมชันแต่ละอย่างนะแล้วก็มีการอัปเดตแบบร่างไฟมาแล้วก็ อ่า แบบไททันแบบไม่ไม่สมบูรณ์นะครับผมนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย